สวัสดีค่ะวันนี้ชื่อของเกมซากุระ schoolsimulator ค่ะฮู้ซึ่งนี้เราจะมาทำเจ้าหญิงใช้ชีวิตเป็น เป็นเด็กวัยรุ่นหนึ่งวันนั่นเองค่ะจะไปนั่งไปดูกันเลย ซึ่งตอนนี้ไม่มีใคร ตอนนี้ไม่มีใครขวบขาเราได้ เพราะว่าเรานั้นเป็นเจ้าหญิง เราจะออกไปทำอะไรก็เรื่องของเรา จริงไหมทุกคน จริงใช่ไหม หรือไม่จริง โอเค เมื่อพ่อไม่อยู่บ้าน เราก็สามารถเป็นไปเที่ยวหรือเป็นเด็กวัยรุ่นได้ เพราะว่า พ่อก็จะบอกว่าอยากทำอะไรก็ทำเลย แต่ไม่มีรถอ่ะ เจ้าหญิงไม่มีรถ โทรหาบริการก่อน โทรหาบริการ สิ่งนี้ อุ้ยไม่ใช่ อืมเนาะ ตืดตืดตืดบริการเอารถมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ ฉันจะเป็นเด็กวัยรุ่นหนึ่งวัน แค่นี้แหละ ครับ ได้ครับ โอเค เราก็บอกบริการไปแล้วนะคะ ให้เอามา ให้เอารถมา ฉันจะเป็นเด็กวัยรุ่นหนึ่งวัน นะคะ ก่อนที่จะรอบริการมา ก็จะเล่นนี้ก่อน โอเค ก็ตัดมาที่บริการนะคะ แต่ตอนนี้ทรงไม่ใช่บริการแล้ว แต่บริการที่เพิ่งตื่นมานั่นเอง แล้วก็มาดูโลกอย่างแจ่มใสเจ๋งตึง ทรงนี้น่าจะไม่ใช่อ่ะ ทรงอย่างแบดมากเลยอ่ะ แต่งชุดเป็นบริการกัน นี่ไง ชุดบริการเจอแล้ว แต่หน้าทรงอย่างแบดโคตรอ่ะ เออ ช่างเถอะ แต่เราต้องไปเอารถให้ ไม่ใช่รถนี้นะทุกคน รถนี้ก็คือรถที่เอาไปทำงาน แต่รถที่จะเอาไปให้เราก็ต้องซื้อเอา ตอนนี้บริการจะไปจัดแต่งผมค่ะ ก่อนที่จะไปซ่อมรถซ่อมรถไปเอารถให้เจ้าหญิงน้อยเต็กๆนะคะ โอเค เราจอดรถไม่เป็นแบบว่าไม่เป็นชิ้นดีเลย ทรงนี้ใช่ไหม ทรงไหนได้อะ ทรงนี้ไม่เทรงอย่างแบดเออแบบนี้เรียบร้อยดี โอ้โห ตัวอย่างใหญ่หัวอย่างเล็กอะคนเมื่อกี้อะ เออไปผิดทาง ถ้าจะไปซ่อมรถต้องไปให้ถูกทาง ไม่ถอยหลังขับเลย เห็นไหม โอเค โห รถไม่เป็นชิ้นดีเลย ทำงานสำหรับเจ้าหญิงนั้น รถต้องดูดี เหมือนเดิม perfect ไม่ใช่ เสียตังค์ไปตั้งหลายบาท เออฉันจะซ่อมรถนะ เออ ขอบคุณ รถที่เราจะเอาไปให้เจ้าหญิงก็มาจากศูนย์นี่แหละ แต่เราก็ต้องจอดรถทิ้งไว้ตรงนี้อ่ะ เออ จอดรถทิ้งไว้ตรงนี้ก็ได้ แล้วไป ก็อยากรู้ว่าเจ้าหญิงจะเอารถคันไหนวัยรุ่นวัยรุ่น อันนี้ละกันวัยรุ่นดี ปึ๊บ ซิ่งด้วยรถนี้ โคตรซิ่งโคตรแซ่เจ้าไม่แต่เนี่ยจะแบบแมสอะไรก็ไม่รู้เพลงอะไรก็ไม่รู้ แต่มันมีนะคนเพลงโคตรซิ่งโคตรแซ่อะไรก็ไม่รู้อ่ะคนแต่ การทำนองของเรานั้นไม่ได้ ไม่แบบว่ารับไม่ได้เลยทุกคนโคตรซิ่งโคตรแซ่เส้นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันยังแบบว่าจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย ทั้งทั้งที่มันเป็นเพลงทำให้เพลงเขาเสียทรงเลยอ่ะ โอเคเราต้องค่อยๆเอาขึ้น ไม่อย่างนั้นรถมันจะพัง เออ และปกติบริการก็จะอยู่ในที่วางแหละส่วนใหญ่ถ้าจะไปทำงาน แล้วเมื่อกี้ก็คือเรื่องที่เรายังไม่จัดแต่งอะไรเลย บริการใส่ชุดนอน เออ ได้รับคำสั่งมาที่นี่ แล้วเจ้าหญิงอยู่ไหนอ่ะ มาถึงแล้วครับ เอ๊ะ มีเสียงว่ามาถึงแล้ว ไปดูดีกว่า อืม ขอบคุณนะ ไปทำงานในวันได้ ครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอด ไปทำงานในวังกันเถอะ นี่เวลาเจ้าหญิงจะมาประกาศอะไรก็จะมาประกาศตรงนี้ เอฟ ทำงานตรงนี้ เออ แล้วก็ ขับรถไป โอเค แต่วัยรุ่นเขาไม่แต่งตัวกันอย่างนี้ อันนี้ก็เจ้าหญิงเกิน เฮ้ย เราไม่พอใจชุดนี้ ต้องไปสั่งชุดเลือกชุดใหม่เลย อืม แต่ไม่เอาที่นี่ดีกว่า เออ เออ อืมมันมีแต่ของกินมันไม่มีที่เลือกซื้อ เสื้อพวกนี้อะ แล้วเราจะไปเลือกเสื้อที่ไหนได้ เฮ้ย เลือกเสื้อ เลือกเสื้อที่มาจากบ้านเกิดดีกว่า นี่แหละบ้านเกิดของคุณตาคุณยายเรา ไม่ใช่บ้านเกิดของคุณตาคุณยายเราหรอก แต่เป็นบ้านเกิดเราเอง โอเค เข้าไปเปลี่ยนชุดในนี้ได้เลย บ้านเกิดของเราเอง โอ้โห มีที่เปลี่ยนทรงผม แต่ไม่มีที่เปลี่ยนหน้าตานะครับ โอเค ชุดวัยรุ่นวัยรุ่นสดใสสวยงาม อันนี้ พอได้ ไปเปลี่ยนสีก่อน โอเค ได้แล้ว โอเคนะคะ เราก็จะแบบว่าไป อืม นี่บ้านเกิดของเราตอนที่ยังไม่ร่ำรวยขนาดนั้นนะคะ ไม่ร่ำรวยถึงเป็นเจ้าหญิงโดย แต่ทำงานเป็นธุรกิจไปมา จนเราโตก็เป็นเจ้าหญิงได้เลย โอเค ร้านแรกที่เราจะไปกิน คือร้านนี้ ชูชี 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 แล้วเราก็จะไปโรงเรียนก่อนที่เรา เราเติบโตมาจากโรงเรียนกลับบ้าน นั่งที่ตรงนี้กัน ขอแบบ แพงๆหน่อย จะอร่อยขนาดไหนมาชิมกัน เงินก็ไม่ได้เผื่อมาเยอะมาก เอามาสี่พัน กว่ากว่าคน เงินส่วนตัวล้อเล่น เงินค่าขนมค่ะคน สี่พันเยนเลย โอ้โห อืม อร่อยอร่อย กินเสร็จแล้วเราก็ไป เที่ยวที่อื่นกัน เที่ยวที่นี่มีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ เราจะไปดูชีวิตชีวิตประจำที่โรงเรียนกันที่เราเรียนจบมาแล้ว เฮ้ย เราจะควรนึกถึงเธอจะหยอดไป เออ เราจะจอดแบบนี้เพื่อความออกง่าย เวลาเราจะไปไหนอย่างเร่งด่วนเราก็จะออกได้ง่ายสุดๆ เออ โอเค แล้วเราก็จะไปเอาอันนั้นนะคะ เขาให้เล่นฟรีแล้วเขาก็ให้เอามากลับที่เดิมค่ะ ของเรียนเขาให้ฟรี ไม่ได้ให้เอากลับบ้านไปเล่นเลยนะคะ ให้เอาไปเล่นในทั่วโรงเรียนนี่แหละ เอามาเล่นเอามาคืน ไม่ต้องเช่าไม่ทำไรให้เล่นฟรี ประเด็น เราจะได้ไม่ต้องวิ่งให้เหนื่อยล้าแล้วก็ วัยรุ่นอย่างนี้อ่ะเขาไม่วิ่งกันหรอกเขามีแต่เดิน เดินแล้วก็ขี่อันพวกนี้อ่ะแต่ไม่รู้อุ้ย ว้าเออเริ่มมาได้ ดูซิว่าตอนนี้มีคนเรียนในนี้อยู่ไหม เขาออกไปทำกิจกรรมกันหมดแล้ว อย่างแรกที่เขาจะออกไปทำกิจกรรมคือการวิ่ง ใช่ เราจะไปดูที่สนามดูซิ อย่างที่สอง ถ้าวิ่งเสร็จแล้วเราก็จะเป็น เต้นรำพวกนี้ เต้นรำเสร็จก็ขึ้นห้องเรียนไปเรียนห้อง คอมพิวเตอร์ไปอย่างอะไรก็ไม่รู้ เออ เราจะห่วงพวกนี้ให้ได้ก่อน เฮ้ย มีคนวิ่ง แต่ไปดูซิว่าใช่ห้องนั้นหรือเปล่า น่าจะใช่อ่ะ ไม่รู้นะ จะไปดูกิจกรรมเขากัน เขาฉันเคยมาเรียนก่อน เออ อันนี้ก็ต้องเร็วกว่าเนาะ แซงไปไกลแล้วจ้า แล้วเราต้องแซงกลุ่มนั้นไปอีก คือโอ้ย ตรงนั้นกำลังแซงกัน อือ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  แซงผู้หญิงจนได้ โอเค เราก็จะวิ่ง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  โดยที่ไม่ต้องวิ่งอะไรเลย เหลืออีกไกลอ่ะ เขาไปไกลมาก เราก็แค่ตรงไปโดยไม่รู้จุดหมายอ่ะ นี่ไงโค้งแล้วรู้จุดหมายแล้วว่าต้องโค้ง เออ ทำได้แค่โค้ง มันก็ใหญ่นะคนใหญ่ดี โค้งเสร็จก็ตรงไปเลยจ้า พี่น้องประชาชนประชาตรี เฮ้ยเราเริ่มเข้าใกล้ได้แล้ว อื้อตรงไปเลย โห มาจะถึงไหมนะตรงนั้นอ่ะ อ้าโอ้ เขาเริ่มเดินกันแล้วอ่ะ คนนี้ก็วิ่ง ส่วนเหลือก็เดินหมดเลยอ่ะ สวัสดี เอ้า เขาวิ่ง อ๋อ สงสัยเขาน่าจะชอบวิชานี้มากจนวิ่งไปเต้นรำกับครูแล้ว เอ้ยเนาะ เขาเข้ามาเขาก็เต้นรำเลยอ่ะ ไม่เหมือนเราที่ต้องไป นี่ นี่ เดี๋ยวเราโชว์ให้ดู เจ้าหญิงจะโชว์ให้ดูกับตา อย่างนี้ แล้วก็ไปอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้อ่ะคน อย่างนี้ พอเสร็จก็อย่างนี้ เปลี่ยนเสื้อก่อน เนี่ย เปลี่ยนเสื้อมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยโอเค ไปที่อื่นกันต่อ อย่าเพลินเกินไปนะ ปิดคลิปกัน สำหรับกันนะคะ บ๊ายบาย กดไลค์แชร์ค่ะนะคะ บ๊ายบาย เออ ควรเราแบบว่า ต้องจัดเตรียมอะไรด้วยอ่ะ ซ่อมรถนู่นนี่นั่นกว่ารถจะมาถึงอ่ะ ควร นี่แหละชีวิตวัยรุ่นของเจ้าหญิงก็ไม่รู้จะทำอะไรไปกิน กินชูชิเสร็จก็มาดูชีวิตประจำวันของโรงเรียน ทั้งๆตัวเองก็เรียนจบไปแล้ว โอเคนะคะ บ๊ายบาย